ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน บทเรียนออนไลน์ รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม 3 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ถึง EP ที่ 12 แล้วค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนเรื่องเลขยกกำลังที่มีฐานอยู่ในรูปการหารของจำนวนหลาย ๆจำนวนค่ะ หัวข้อวันนี้นะคะ ก็เป็นสมบัติอีกข้อหนึ่งของเลขยกกำลังนั่นเองค่ะนักเรียน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้กันนะคะนักเรียน เรามาดูจุดประสงค์ของบทเรียนกันก่อนค่ะ นักเรียนสามารถนำสมบัติของเลขยกกำลังไปใช้ในการคำนวณและแก้ปัญหาได้ค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะนักเรียน ค่ะ เรามาพิจารณาเลขยกกำลังที่อยู่หน้าจอกันนะคะนักเรียน เลขยกกำลังข้อแรกนะคะ ก็จะอยู่ที่เศษ2ส่วน7ทั้งหมดยกกำลัง3ค่ะนักเรียน เรามาพิจารณาแยกทีละชิ้นส่วนของเลขยกกำลังกันนะคะ ชิ้นส่วนแรกค่ะ เราจะพิจารณาที่ฐานนะคะ ฐานของเลขยกกำลังข้อนี้คือเศษ2ส่วน7ค่ะนักเรียน และเลขชี้กำลังของข้อนี้คือ3นะคะ เรานำเลขยกกำลังข้อนี้นะคะ มาเขียนในรูปการกระจายค่ะ จะได้2ส่วน7คูณ2ส่วน7คูณ2ส่วน7ไปทั้งหมด 3 ตัวค่ะนักเรียน เราเรียนเรื่องสมบัติของเลขยกกำลังมาแล้ว ฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ เราก็มาพิจารณาเลขยกกำลังที่เราเขียนในรูปกระจายอยู่ที่หน้าจอนี้นะคะ เราก็จะได้นะคะตรงนี้นะคะนักเรียน ฐานเหมือนกันในข้อนี้นะคะ ก็คือ 2 2 2 เรามาพิจารณาที่ตัวเศษก่อนนะคะ ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วน ดังนั้นเราจะเห็นว่าฐานของตัวเศษมีลักษณะที่เหมือนกัน เราจึงใช้สมบัติของเลขยกกำลังเรื่องการคูณเลขยกกำลังเข้ามาช่วย ดังนั้นตรงนี้จะได้ 2 ทั้งหมดยกกำลัง1บวก1บวก1ส่วนด้วย7ยกกำลัง1บวก1บวก1 1พวกนี้มาจากไหนนะคะ1เราจะมองไม่เห็นค่ะนักเรียน7ตัวแรกก็คือ7ยกกำลัง1 7ตัวที่2ก็ยกกำลัง1 7ตัวที่3ก็ยกกำลัง1เราจึงได้1มาบวกกัน เราก็จะได้ผลลัพธ์ของตัวเศษนะคะ เป็น2ยกกำลัง3ค่ะนักเรียน ตัวส่วนนะคะก็จะได้7ยกกำลัง3นั่นเองค่ะนักเรียน เรามาพิจารณาเลขยกกำลังจำนวนที่2กันนะคะ เลขยกกำลังจำนวนที่2ในหน้าจอนี้นะคะ ก็คือเศษ3ส่วน5ทั้งหมดยกกำลังลบ3ค่ะนักเรียน นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มลบ เราสามารถใช้สมบัติของ a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษ1ส่วน a ยกกำลัง n ได้ค่ะ พูดสั้นๆก็คือสามารถทำเลขชี้กำลังที่ติดลบให้เป็นจำนวนเต็มบวกได้ไม่ยากค่ะนักเรียน เรามาพิจารณากันนะคะ ฐานของเลขยกกำลังข้อนี้นะคะ คือเศษ3ส่วน5ค่ะนักเรียน และเลขชี้กำลังของข้อนี้นะคะ คือลบ3นั่นเองค่ะนักเรียน จากนั้นนะคะ เราจะต้องปรับเลขชี้กำลังที่ติดลบ3อยู่ตอนนี้ ให้เลขชี้กำลังเป็นบวก เราก็จะได้เป็นเศษ1ส่วนเศษ3ส่วน5ทั้งหมดยกกำลัง3ค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะคะ นักเรียนสังเกตได้ว่าเลขชี้กำลังนะคะ เป็นลบอยู่ก็จะเปลี่ยนเป็นบวกทันทีค่ะนักเรียน นอกนั้นนะคะ ตัวฐานจะไม่เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นคุณครูเคยย้ำหลาย EP แล้วนะคะ เรื่องนี้ใช้สมบัติให้ถูกต้องนะคะนักเรียน จากนั้นค่ะเมื่อเราทำเลขชี้กำลังให้เป็นบวกแล้วนะคะ เราก็จะมาดูค่ะนักเรียนว่าเราจะเขียนในรูปการกระจายได้ว่าอย่างไร ตัวเศษนะคะยังคงเดิมยังอยู่ที่1ค่ะนักเรียน ตัวส่วนของเรานะคะ เศษ3ส่วน5ทั้งหมดยกกำลัง3เราก็จะมาแยกได้3ตัวค่ะ ตัวที่1ตัวที่2และตัวที่3นะคะ จากตัวเศษนะคะเราก็ยังได้1เหมือนเดิมค่ะนักเรียน ตัวส่วนนะคะเราก็จะใช้สมบัติการคูณเลขยกกำลังค่ะ คือฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนั่นเองค่ะนักเรียน ตรงนี้นะคะเราก็จะได้ตัวเศษเป็น3ยกกำลัง3ค่ะนักเรียน ตัวส่วนนะคะเราก็จะได้เป็น5ยกกำลัง3นั่นเองค่ะนักเรียน จากนั้นนะคะ ถ้าเราจะปรับตัวเลขค่ะนักเรียน เราก็จะมาพิจารณาก่อนนะคะ การหารเนี่ยก็จะต้องมีตัวตั้งและก็ตัวหารค่ะนักเรียน เราก็จะได้ว่าตัวตั้งนะคะคือ1อยู่เฉยๆ หารเปลี่ยนเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนและกลับส่วนเป็นเศษก็จะได้5ยกกำลัง3ส่วนด้วย3ยกกำลัง3ผลลัพธ์ที่ออกมานะคะก็จะได้5ยกกำลัง3ส่วนด้วย3ยกกำลัง3นั่นเองค่ะนักเรียน เราก็จะนำมาเขียนไว้ตรงนี้นะคะ5ยกกำลัง3ส่วนด้วย3ยกกำลัง3แต่ถ้าเราจะนำฐานที่เป็นตัวเศษและตัวส่วนจัดให้อยู่ในรูปเดียวกับเลขยกกำลังที่เป็นต้นฉบับเลยนะคะ หรือว่าเป็นโจทย์เลยนะคะ คือตัวเศษเป็น3ตัวส่วนเป็น5เราก็สามารถทำได้ค่ะนักเรียน โดยการกลับผลลัพธ์โดยใช้สมบัติ a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษ1ส่วน a ยกกำลัง n นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะปรับ3ยกกำลังลบ3ส่วนด้วย5ยกกำลังลบ3นั่นเองค่ะนักเรียน จากที่เราได้ผลลัพธ์ทั้ง2ข้อแล้วนะคะ เราก็จะมาพิจารณาเลขยกกำลังที่เขากำหนดให้กับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าจอนี้นะคะนักเรียน เรามาดูข้อแรกกันนะคะ ตัวฐานนะคะก็จะเป็นเศษ2ส่วน7ใช่ไหมคะนักเรียน แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง3นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะนักเรียน2ยกกำลัง3ส่วน7ยกกำลัง3นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าเลขยกกำลังกับผลลัพธ์มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ต่อไปเรามาพิจารณาที่ข้อ2นะคะนักเรียน เศษ3ส่วน5ทั้งหมดยกกำลังลบ 3 ผลลัพธ์ที่เราได้นะคะ ตอนนี้นะคะเป็น 3 ยกกำลังลบ3ส่วน 5 ยกกำลังลบ3เลขชี้กำลังที่อยู่ข้างนอกวงเล็บนะคะ กลับกลายมาเป็นเลขชี้กำลังของฐานที่อยู่ในวงเล็บทั้งเศษและส่วนนั่นเองค่ะนักเรียน ค่ะจากตารางเมื่อสักครู่นี้นะคะนักเรียน เราก็จะได้สมบัติเลขยกกำลังขึ้นมา1ข้อค่ะ ที่ว่าเลขยกกำลังที่มีฐานอยู่ในรูปการหารของจำนวนหลายจำนวนค่ะ เมื่อ a และ b เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0และ n เป็นจำนวนเต็ม เราก็จะได้เศษ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n ค่ะนักเรียน จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง n ส่วนด้วย b ยกกำลัง n นั่นเองค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เรารู้สมบัติแล้วนะคะ เราจะต้องนำสมบัติไปใช้ค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนเรามาศึกษาตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ จงหาผลลัพธ์ของ 4 ยกกำลังลบ1ทั้งหมดกำลัง2หารด้วย 2 ยกกำลังลบ5ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2อีกชั้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะนักเรียน วิธีทำนะคะ เราก็ลอกโจทย์ก่อน1รอบค่ะนักเรียน จากนั้นนักเรียนเห็นเครื่องหมายหารตรงนี้ไหมคะ คุณครูจะปรับให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะนักเรียน ก็จะได้ 4 ยกกำลังลบ1ทั้งหมดกำลัง2หารด้วย 2 ยกกำลังลบ5ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็ทั้งหมดก็ยกกำลังด้วย 2 ตัวนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะเห็นว่าเราสามารถปรับฐานได้ค่ะนักเรียน จากฐาน 4 ตัวนี้นะคะ เป็นฐาน 2 ค่ะนักเรียน ก็จะได้ 2 ยกกำลัง 2 ตรงนี้มาจาก 4 นะคะ แล้วก็ยกกำลังลบ 1 แล้วทั้งหมดก็ยกกำลัง 2 วงเล็บคู่ให้ครบนะคะ ข้างล่างก็จะเป็น 2 ยกกำลังลบ 5 ทั้งหมดกำลัง 2 แล้วก็ทั้งหมดก็กำลัง 2 ตัวนี้นะคะ จากบรรทัดที่ 1 มาบรรทัดที่ 2 เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ เปลี่ยนจาก 2 กำลัง 2 ตรงนี้นะคะ มาจาก 4 ตัวนี้ค่ะนักเรียนนอกนั้นไม่เปลี่ยนเลยนะคะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะ แจกเลขชี้กำลังที่อยู่ในวงเล็บเข้าไปคูณก่อนค่ะ เอาข้างในสุดก่อนนะคะ คูณตัวนี้นะคะ ตรงนี้มีชั้นเดียวก็คูณตัวนี้นะคะ ก็จะได้ว่า 2 ยกกำลังลบ 2 ค่ะนักเรียน ลบ 2 ตัวนี้มาจากไหน มาจาก 2 คูณลบ 1 จึงได้ลบ 2 ค่ะนักเรียน แล้วก็ทั้งหมดกำลัง 2 ส่วนด้วย 2 ยกกำลังลบ 10 ค่ะนักเรียน เช่นเดียวกันค่ะ ลบ 10 ของครูนะคะ ก็มาจากลบ 5 คูณ 2 มาจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง 2 ค่ะนักเรียน เราก็ไม่พอนะคะ บรรทัดเราก็จะเติมตรงนี้นะคะ เราก็มาพิจารณาอีกว่าเราจะต้องนำ2ตัวนี้ค่ะ มาคูณเลขชี้กำลังที่อยู่ในวงเล็บอีก เราก็จะได้ วงเล็บใหญ่นะคะ2ยกกำลังลบ2คูณกับ2นะคะส่วนด้วย2กำลังลบ10นะคะนักเรียนแล้วก็ทั้งหมดกำลัง2ค่ะลบ2คูณ2ตัวนี้นะคะก็จะได้ลบ4ค่ะนักเรียนลบคูณบวกได้ลบ2คูณ2ได้4นะคะก็จะได้ผลลัพธ์นะคะ ตัวเศษเป็น2ยกกำลังลบ4ส่วนตัวส่วนก็จะได้2ยกกำลังลบ10นะคะแล้วทั้งหมดก็กำลัง2เหมือนเดิมข้างในวงเล็บนะคะฐานเหมือนกันค่ะนักเรียนฐานเหมือนกันหารกันให้นำเลขชี้กำลังไปลบกันนี่คือสมบัติการหารเลขยกกำลังนะคะก็จะได้2ยกกำลังลบ4ลบด้วยลบ10นะคะแล้วก็ทั้งหมดกำลัง2ค่ะนักเรียนจากนั้นค่ะเราก็จะเปิดวงเล็บนะคะลบคูณลบได้บวกค่ะนักเรียนงงไหมคะไม่งงเนาะเราฝึกกันมาเยอะแล้วนะคะตรงนี้ผลลัพธ์ก็จะได้2ยกกำลังลบ4บวก10เครื่องหมายต่างกันให้นำไปลบนะคะ10ลบ4เหลือ6ค่ะนักเรียนแล้วเครื่องหมายก็ตอบตามตัวมาก10เป็นบวก4เป็นลบ10มากกว่า4นะคะจึงตอบบวก6ค่ะแล้วอย่าลืมนะคะว่าตอนนี้ยังมียกกำลัง2อยู่ข้างนอกวงเล็บค่ะแจก2ตัวนี้เข้ามาคูณ6นะคะก็จะได้2ยกกำลัง12นั่นเองค่ะนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะเรามาดูกันต่อค่ะนักเรียนผลลัพธ์ข้อนี้นะคะ2ยกกำลัง12นั่นเองค่ะนักเรียนค่ะเราก็จะไปลุยกันต่อที่ตัวอย่างที่2เลยนะคะนักเรียนค่ะเรามาดูที่ตัวอย่างที่2กันต่อนะคะจงหาผลลัพธ์ของ12ยกกำลังลบ7หารด้วย3ยกกำลังลบ7คูณ4ยกกำลังลบ7ค่ะนักเรียนการทำแบบฝึกหัดนะคะเราจะต้องคิดก่อนว่าฐานเนี่ยสามารถแปลงได้ไหมนะคะนักเรียนซึ่งเราก็สามารถแปลงฐาน12เนี่ยได้เป็น4คูณ3ได้นะคะแล้วก็จะมาดูว่าเอ๊ะมันสอดคล้องกับตัวส่วนที่โจทย์กำหนดไว้ไหมนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะนักเรียนเครื่องหมายหารตัวนี้นะคะก็เราก็จะเขียนใหม่นะคะได้เป็น12ยกกำลังลบ7ส่วนด้วย3ยกกำลังลบ7คูณกับ4ยกกำลังลบ7จากนั้นค่ะเราก็จะแปลงตัวเศษของเรานะคะซึ่งเป็น12ให้เป็น3คูณ4ค่ะนักเรียน3คูณ4ได้12นะคะไม่งงเนาะทั้งหมดกำลังลบ7อย่าลืมนะคะว่าทั้งหมดต้องกำลังลบ7ค่ะส่วนด้วย3ยกกำลังลบ7คูณด้วย4ยกกำลังลบ7เรามาพิจารณากันต่อค่ะว่าจากตรงนี้นะคะฐานคือ3ส่วน4เลขชี้กำลังคือลบ7เราก็จะใช้สมบัติแจกเข้าไปค่ะเลขชี้กำลังที่อยู่ข้างนอกไปคูณเลขชี้กำลังที่อยู่ในวงเล็บนะคะเราก็จะได้3ยกกำลังลบ7คูณกับ4ยกกำลังลบ7ส่วนด้วย 3ยกกำลังลบ7คูณ4ยกกำลังลบ7นั่นเองค่ะนักเรียน เรามาพิจารณาตัวเศษกับตัวส่วนของเราค่ะว่าตัวเศษเป็น3ยกกำลังลบ7คูณ4ยกกำลังลบ7ส่วนด้วยข้างล่างมันเหมือนกันเลยค่ะนักเรียน ถ้าอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถตัดทอนกันได้เลยคือ1ค่ะนักเรียน ไม่งงใช่ไหมคะ เหมือนกันตัดทอนกันเลยค่ะนักเรียน เพราะว่าสามารถตัดทอนได้นะคะ แต่ถ้าเราจะพิจารณาว่าตัวนี้นะคะ ถ้าเราปรับนะคะ ให้เป็น3คูณ4ส่วนด้วย3คูณ4ทั้งหมดยกกำลังลบ7ได้ไหม ได้ค่ะ แล้ว3คูณ4 3คูณ4ทอนกันมาเลยค่ะนักเรียน ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนาะ ก็จะได้1จริงไหมคะ ตรงนี้ก็จะได้1ยกกำลังลบ7ต่อไปนะคะ เราก็จะปรับเป็นเศษ1ส่วน1ยกกำลัง7 1ยกกำลัง7 1คูณกัน7ตัว1คูณ1คูณ1ไป7ตัวก็จะได้1เหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้1ส่วน1นั่นก็คือ1นั่นเองค่ะนักเรียน ผลลัพธ์ที่เราได้นะคะ ก็จะเหมือนกัน1ตัวนี้ 1ตัวนี้นะคะ กับ1ตัวนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เหมือนกันเลยค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดใน EP นี้นะคะ คุณครูก็ฝากไว้ด้วยกัน2ข้อค่ะนักเรียน จงหาผลลัพธ์ของเลขยกกำลังที่คุณครูกำหนดให้นะคะ โดยใช้สมบัติของเลขยกกำลังเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาค่ะนักเรียน ถ้านักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถส่งมาทางช่องทาง QR Code ที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะนักเรียน แม้กระทั่งถ้านักเรียนเกิดข้อสงสัยนะคะ ในการทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนก็สามารถสอบถามคุณครูมาได้เช่นเดียวกันค่ะนักเรียน พบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ